สวัสดีค่ะ JK มาแนะนำรถเก๋งมือสองให้ทุกท่านได้เลือกชมกันเช่นเคยเลยนะคะ เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ หรือต้องการ support แอดมินสามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะได้เลยนะคะทุกท่าน สนใจยังไงนะคะ เราจะมีเบอร์ติดต่อผู้ขายพร้อมกับรายละเอียดของรถนะคะ ใส่ไว้ให้ในแต่ละคลิปอยู่ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ แอดมินแนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะ เรามารับชมรายละเอียดเกี่ยวกับรถยนต์กันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะทุกท่าน เป็น Nissan อเมร่า นะคะ รถยนต์ปี 2013 เกียร์ธรรมดา กระจกไฟฟ้านะคะ มาในราคาเงินสดค่ะ 129,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซี เครื่องดีประหยัดน้ำมันใช้งานได้ยาวๆเลยทีเดียวนะคะ วิ่งดีค่ะทางใกล้ทางไกลไปได้นะคะ เป็นรถที่ใช้เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะคะ ความร้อนนิ่งๆค่ะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล บอดี้สวยไม่มีชนค่ะ สีสันสวยเงางามนะคะ ทั้งคันค่ะทุกท่านตามรูปนี้เลยทีเดียว ขายราคาเงินสดอย่างเดียวนะคะ ราคา 129,000 บาท แอร์เย็นกระจกไฟฟ้าค่ะ รถใช้งานน้อยนะคะ ซื้อไปขับขี่กันยาวๆ คันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะทุกท่าน 129,000 บาทนะคะ เล่มชุดโอนมีครบค่ะ ภาษีพรบปี 66 นะคะ สนใจรถยนต์คันนี้สามารถติดต่อเดินทางไปดูตัวจริงกันได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะสำหรับเบอร์ติดต่อผู้ขายนะคะ พร้อมกับรายละเอียดอยู่ใต้คลิปตรงคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ